สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน ทั้ง เอฟ ซี ในประเทศและต่างแดนค่ะ วันนี้บ้านนิดวีแฟมิลี่จะพา เอฟ ซี ไปรู้จักว่านตูบหมูค่ะ
ครับที่เห็นอยู่นี่ เป็นต้น ว่านตูบหมูนะฮะหรือว่าว่านแว่นเปาะนะฮะ ก็เรียกกันได้หลายอย่างครับ ก็ก่อนหน้านี้ที่แอดวีบนำมาปลูกนะฮะสั่งหัวมาครับเป็นหัวนะฮะ ก็ลงไว้ สามสี่ส่วนฮะอันนี้ก็กระบะที่หนึ่งนะฮะใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้จะงามหน่อยฮะกระบะที่สองเนี่ยนะฮะ ยังมีบางต้นก็ยังเล็กอยู่นะ บางต้นก็ใหญ่กันเลยผิดกันราวฟ้ากับดินเลยฮะ ช้างกับมดเลยนะประมาณนะฮะ บางต้นมันยังเล็กอยู่นะฮะ บางต้นใหญ่ ทั้งที่มันอยู่ในกระถางเดียวกันนะฮะ ก็ยังแปลกใจเหมือนกันเนาะทำไมโตไม่เท่ากันนะ อาจจะเป็นด้วยเรื่องของหัวมันมีหัวเล็กหัวใหญ่นะครับ นี่ก็อีกสองกระบะนะฮะสองกระบะ ก็ลงไว้กระบะละสามหัวติดแค่กระบะละหัวเองนะครับ ก็ตั้งใจปลูกเพื่อที่จะนำมาแกงในเรื่องของ เห็ดเผาะนะ ดูๆแล้วยังแกงไม่ได้นะครับ ผักยังไม่พอ ถ้าให้งามเหมือนต้นนี้ก็โอเคเลยครับ สองต้นเนี่ยนะใช้ได้เลยเนี่ยหนึ่งต้นแล้วก็ นี่อีกหนึ่งต้นนะฮะ ถ้างามๆประมาณนี้ก็น่าจะพอแกงนะครับ ตอนนี้ยังนะยังต้นเล็กกันอยู่ บางต้นเนี่ยเล็กจิ๋วเลยไม่งามเลยบางต้นมีใบเดียวครับเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องรออีกสักระยะสักระยะหนึ่งเนาะนะครับ ให้ตรงบางส่วนของ กระบะที่หนึ่งนี่โตมากๆก่อนเนาะนะครับ โอ้นะฮะสำหรับหญ้าตูบหมูก็หรือผักแว่นเปาะก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับ มีประโยชน์อย่างไรเดี๋ยว จะบอกกล่าวให้นะครับว่ามีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ
เปราะป่าหรือเปราะเขา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแว่นเปราะ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานี จะเรียกว่าตูบมูบ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดชุมพร จะเรียกเปราะเถื่อน และจังหวัดกระบี่จะเรียกหัวลิงค่ะ จัดเป็นพืชลงหัวขนาดเล็ก มีความสูงประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตร มีเหง้าสั้น และรากเป็นกระจุก หัวเปราะป่าหรือเหง้าสั้น จะมีขนาดเล็กลักษณะของเหง้าจะเป็นรูปทรงกลม สีน้ำตาล ที่ผิวมีรอยข้อป้องอย่างชัดเจน ออกรากจากเหง้าหลักเป็นเส้นกลมยาว เหง้ามีกลิ่นหอม รสร้อนเผ็ดและขมจัด สามารถพบได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทย ต้นเปราะป่ามักขึ้นตามพื้นดิน หรือเกาะอยู่ตามโขดหิน โดยเกิดตามที่ลุ่มชื้นแฉะในป่าเบญจพรรณทั่วๆไปค่ะ สรรพคุณของเปราะป่ามีดังนี้ค่ะ หนึ่ง หัวหรือเหง้าใต้ดินใช้ผสมกับตัวยาอื่น เพื่อเข้าตำรับยา ใช้เป็นยาอายุวัฒนะค่ะ สอง ใช้เป็นยาแก้ไข้ สาม ช่วยแก้หวัด โดยใช้หัวตำผสมกับหัวหอม แล้วใช้โปะไปที่กระหม่อมเด็ก จะช่วยบรรเทาอาการได้ค่ะ สี่ ช่วยแก้ไอ ห้า ช่วยแก้กำเดา โดยใช้หัวตำผสมกับหัวหอม แล้วโปะไปที่กระหม่อม หก ดอกเปราะป่าช่วยแก้อาการอักเสบ ตาแฉะ เจ็ด ใช้รักษาเด็กที่ชอบนอนผวา แปด คั้นน้ำจากใบและเหง้านำมาใช้ป้ายคอเพื่อช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอได้ค่ะ เก้า หัวมีสรรพคุณเป็นยาแก้เสมหะ สิบ หัวช่วยขับลมในลำไส้ สิบเอ็ด ต้นช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ สิบสอง ต้นใช้เป็นยาขับโลหิตที่เน่าเสียของสตรี สิบสาม หัวใช้เป็นยากระทุ้งพิษต่างๆ สิบสี่ หัวช่วยแก้ลมพิษผดผื่นคัน และช่วยรักษาเลือดที่เจือด้วยลมพิษ สิบห้า ใบ ช่วยแก้เกลื้อนช้าง สิบหก หัวหรือเหง้าใต้ดินนำมาตำพอกแก้อาการอักเสบ อันเนื่องมาจากการถูกแมลงสัตว์กัดต่อยค่ะ สิบเจ็ด หัวมีกลิ่นหอม ให้รสร้อนและขมจัด ใช้สำหรับทำเป็นลูกประคบ เพื่อช่วยแก้อาการฟกช้ำค่ะ สิบแปด หัวใช้ผสมกับใบขนาดใหญ่ ใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้อัมพาต ประโยชน์ของเปราะป่า เปราะเขา หรือตูบมูบ หรือแว่นเปาะ สามารถนำมาใช้เป็นเครื่องเทศ และเป็นเครื่องยาสมุนไพรค่ะ ใบอ่อนสดที่ม้วนอยู่ใช้รับประทานเป็นผักจิ้มน้ำพริกได้ หรือนำมาใช้ทำเป็นผักเครื่องเคียงกับขนมจีนหรือข้าวยำ ให้รสชาติร้อน ซ่าเล็กน้อยค่ะ ในปัจจุบันพบว่ามีการนิยมปลูกทั่วไปตามบริเวณบ้าน โดยการนำมาปลูกในกระมังบ้าง ในกล่องโฟมบ้าง หรือในกระบะบ้าง แล้วแต่จะหาภาชนะได้ค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านที่ผ่านเข้ามาแวะชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้เป็นสีดำไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านมากๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านจงโชคดี อย่าเจ็บอย่าจน สุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ